สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ ครูไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เรามาฝึกอ่านภาษาอังกฤษจากตำราที่ถูกออกแบบเป็นพิเศษด้วยครูไทยด้วยคนไทยกันเอง เพื่อคนไทยทั้งหมดนะครับ หลังจากที่ท่านได้ฝึกตำราชุดนี้ไปแล้ว รับประกันว่าจะอ่านออกอ่านเป็นชัวร์1,000,000%แล้วก็อ่านได้อย่างรวดเร็วมหาศาลต่างจากตำราทั่วไปนะครับ มันดีมันมีคุณสมบัติดีๆ แบบนี้อย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับใน lesson 15 ในบทที่ 15 นะครับ เราได้จบลงไปแล้ว 14 บทนะครับ หลังจากที่เราจบบทนี้แล้วเราก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ ในคำศัพท์ใหม่ๆนะครับ แล้วบทนี้นะครับเป็นการทบทวนตอกย้ำนะครับ ถึงประมาณบทที่ 11 ถึง 14 นะครับ เราก็เอาบทเหล่านั้นมาฝึกในนี้นะครับ ในบทที่ 15 นะครับ ก็คือเรียน 4 บทแล้วก็ฝึกซ้ำทบทวน 1 บทนะครับ I see one the ox dog and t u two k อันนี้อ่านไป cats เลยนะครับ นักเรียนจะสังเกตให้ดีๆนะครับ บางครั้งตัว O ก็ออกเสียง U บางครั้งตัว O ก็ออกเสียง O ถามว่ารู้ได้ไงจะออกเสียงไหน นักเรียนครับ อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับ ไม่สามารถเป็นกฎตายตัว1,000,000%ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องอ่านเยอะๆนะครับ คุณครูถึงทำวิดีโอเป็นร้อยวิดีโอก็เพื่อสิ่งเหล่านี้นะครับ I see one dog and two cats. Do you see the three E three birds birds in the tree tree? Do you see the three birds in the tree? นะครับ อันนี้มันเป็นประโยคที่ยาวนะครับ คุณครูก็เลยหยุดตรงที่คอมมาแบ่งประโยคให้มันสั้นลงนะครับ And the O O U R ในตัวนี้ไม่ได้อ่านว่า hour อ่านว่า O เลยนะครับ ก็คือ four นะครับ R at rats on the floor อันนี้ออกเสียง floor แล้วก็ or ก็กลายเป็น floor นะครับ อ่านทั้งประโยค and the four rats on the floor นะครับ จบไปแล้วนะครับในข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะครับ Yes and I S E see the N il nil the all doll my g u the good m m mem m อันนี้อ่านว่ามะนะครับ mama นะครับ g f gave to Ann อ่านทั้งประโยคนะครับ Yes and I see the new doll my good mama gave to Ann. I like the all doll. I like the doll. It is a very, very pretty one. It is a very pretty one. M A may I take it to R I ride. May I take it to ride. ทีนี้คุณครูก็จะอ่านทั้งเรื่องราวเลยนะครับ Yes, I see the new doll. My good mama gave to Ann. I like the doll. It is a very pretty one. May I take it to ride? นะครับ เราก็จบหน้านี้ลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยหน้าที่ 3 ของบทที่ 15 เลยนะครับ Oh yes, and I will put on my hat and take a R I ride T U to อ่านทั้งประโยคนะครับ Oh yes, and I will put on my hat and take a ride too. Do you see me with my doll doll? Do you see me with my doll? นะครับ เราอ่านทั้งหมดเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยไม่สะกดเลยนะครับ Oh yes, and I will put on my hat and take a ride too. Do you see me with my doll? นะครับ เราก็เดินทางมาถึงหน้าสุดท้ายของบทที่ 15 นะครับ Do we not not r I right fast fast อ่านทั้งประโยค Do we not write fast? See the os those f I five snow o snow birds birds in the at that tree tree. See those five snowbirds in that tree. Are they not not pretty pretty birds? Birds? Are they not pretty birds? นะครับ เราอ่านทั้งประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งเรื่องราวนะครับ ทั้งหน้าเลยนะครับ Do we not ride fast? See those five snowbirds in that tree. Are they not pretty birds? นะครับ เราก็จบลงไปแล้วนะครับ ในบทที่ 15 นะครับ หวังว่านักเรียนก็จะได้ความรู้แล้วก็ซึมซับ แล้วก็แม่นในหลักการรวมเสียงและแยกเสียงนะครับ ก็ขอให้พบกันใหม่ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ มีอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกๆคน